Keep going สู้ๆนะทำต่อไปนะ เวลาอยากให้กำลังใจเพื่อนนะคะ หรือว่าอยากให้กำลังใจใครที่กำลังทำอะไรอยู่ สามารถพูดได้ว่า keep going เหมือนกับสู้ๆนะนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ Keep going, I'll cheer you up. สู้ต่อไปนะ ฉันเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ เอาไปเขียนให้เพื่อนแฟนหรือคนรักของเราก็ได้นะคะ Keep the change ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ change ตรงนี้แปลว่าเงินทอนค่ะ Keep the change ก็คือเราเนี่ยบอกให้เขาเก็บเงินทอนไปเถอะ เช่น The taxi driver thanked me after I told him to keep the change. The taxi driver ก็คือคนขับรถแท็กซี่เนี่ย thanked me ก็คือขอบคุณฉัน after I told him หลังจากที่ฉันบอกเขาว่า keep the change เก็บเงินทอนไว้เถอะ Keep in touch. Touch ห้ามบอกว่าแตะจับอะไรกันไม่ใช่นะคะ Keep in touch แปลว่าติดต่อกันไว้นะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยกลับต่างประเทศหรือว่าไปที่อื่นไกลๆอย่างเงี้ย หรือว่าเราอาจจะอยากติดต่องานกับเขาไว้ แล้วก็พูดว่า keep in touch ได้นะคะ มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ We will keep in touch with you so you will know what's going on. We will keep in touch with you ก็คือเราเนี่ยจะติดต่อคุณเอาไว้นะ so you will know แล้วคุณก็จะได้รู้ว่า what's going on มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองค่ะคำว่า keep ที่เป็นวลีก็มีความหมายแตกต่างกันไปหลายอันเหมือนกันนะคะ สามารถเก็บไปใช้ได้จริงนะคะครูหนุนทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว 3 keep นะคะ ก็คือ keep a secret, keep calm, keep your promise ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะอ๋อแล้วก็มีคำว่า keep an appointment ด้วยนะคะ แต่ในคลิปนี้เราเรียนไปก็คือคำว่า keep in touch, keep going, keep the change อันไหนแปลว่าติดต่อกันไว้นะ พิมพ์ในคอมเมนต์ให้คุณหนุนหน่อยค่ะ จะได้จำได้นะ ถ้าชอบเดี๋ยวคุณหนุนมาทำอีกนะคะ พิมพ์คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกจ้า บาย.